เมื่อย้อนหลังไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อน ถ้ามีใครเอ่ยถึงคำว่าหลวงพ่อแก้วคงเป็นที่น่าแปลกใจ และสงสัยไปตามๆกันว่า ท่านเป็นใคร จำพรรษาอยู่วัดไหน มีความศักดิ์สิทธิ์เพียงใด คำถามเหล่านี้จะตั้งขึ้นมา สำหรับผู้ที่ไม่รู้จักท่านมาก่อน แม้แต่บุคคลที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกับที่ท่านจำพรรษาอยู่ แต่ในช่วงระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีให้หลัง จนถึงปัจจุบัน คำว่าหลวงพ่อแก้วคำนี้ รู้สึกว่าจะเป็นคำที่คุ้นหู คุ้นปาก กันหมู่มาก ในหมู่สาธุชนทั่วไป เพราะเมื่อเอ่ยถึงหลวงพ่อแก้วแล้ว ทุกคนก็ระลึกถึงคุณธรรมความดี และความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านไปต่างๆนานา ถึงแม้ท่านจะร่วงรับไปเป็นเวลานานแล้วก็ตาม แต่คุณงามความดี ความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ยังดังก้องอยู่ในโสตประสาทของสาธุชนทั้งหลาย ดุจท่านยังมีชีวิตอยู่ฉะนั้น แม้กระทั่งปัจจุบัน วัดวาอารามต่างๆ ที่ทราบถึงอภินิหารจากพระเครื่องของท่าน บางวัดหากจะสร้างพระเครื่องรางของขลัง ยังนำชื่อของท่านไปตั้งชื่อเป็นพระเครื่องต่างๆ ดังที่เราได้รู้เห็นกันมานานแล้ว เช่น หลวงพ่อแก้วหลังพระบาง หลวงพ่อแก้วหลังอุบ้าง เป็นต้น แต่ที่แน่ๆ ถ้าใครเอ่ยถึงหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์แล้ว ชื่อเสียงกิตติศักดิ์ก็เป็นที่รู้จักกันในหมู่สาธุชน ทั้งชายหญิง ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลก็ตาม ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ท่านมีดีอะไร และจะเป็นไปได้หรือที่พระรูปร่างสันทัดรูปหนึ่ง ซึ่งรับหน้าที่เป็นสมภารเจ้าวัด ได้ร่วมแรงใจกับญาติโยม บูรณสถานที่ซึ่งรกชัฏไปด้วยไม้เบญจพรรณต่างๆ ให้กลายเป็นวัดจนถึงทุกวันนี้ เหตุการณ์เหล่านี้จึงทำให้ท่านมีชื่อเสียงจนถึงกับเป็นที่รู้จัก และเคารพนับถือของสาธุชนทั่วไป โดยถึงกับวัดวารามต่างๆ ต้องนำชื่อของท่านไปตั้งชื่อของพระเครื่อง จนเป็นที่รู้จักกันถึงทุกวันนี้ เหตุผลเพียงท่าแต่ยังไม่พอหรอก ที่จะทำให้ชื่อเสียง และคุณธรรมความดีของท่านระเบือรือรั่นไปถึงขนาดนั้น ท่านมีคุณธรรมอะไร มีความศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน สมควรหรือไม่ที่วัดวาอารามต่างๆ ตลอดจนสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ใกล้หรือไกลก็ตาม ต่างยกย่องสรรเสริญ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ จากหลักฐานที่ค้นคว้าได้ หลวงพ่อแก้วท่านถือกำเนิดมาจากครอบครัวชาวประมงทางจังหวัดเพชรบุรี เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อท่านมีอายุพอสมควรแล้ว บิดามารดาของท่านก็ได้พาท่านไปฝากกับสมภารวัดในละแวกนั้น เพื่อให้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนหนังสือ เพราะการศึกษาในสมัยนั้นยังไม่เจริญก้าวหน้า ต้องอาศัยเรียนจากวัด โดยมีพระสงฆ์เป็นผู้ให้ความรู้ ด้วยเหตุนี้เอง ทำให้วิถีชีวิตของท่านได้เปลี่ยนแปลงเส้นทางจากชาวประมง มากลายเป็นเด็กวัด และภายหลังได้เป็นหลวงพ่อแก้วในกาลต่อมา ดังที่รู้จักของสาธุชนทั่วๆไปถึงทุกวันนี้ ชีวิตในปฐมวัย ในระหว่างที่ท่านได้ใช้ชีวิตศึกษาเล่าเรียนอยู่ในวัดนั้น ปรากฏว่าท่านเป็นผู้มีนิสัยแตกต่างไปจากเด็กทั่วๆไปคือ แทนที่ท่านจะเกเรหรือซุกซนตามวิสัยเด็กทั่วๆไป แต่ตรงกันข้าม ท่านกลับมีความสงบเสงี่ยมเรียบร้อย เมตตา กรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อน ตลอดจนสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ ที่อาศัยวัดเป็นอย่างดี ประกอบด้วยท่านเป็นผู้มีความวิริยะอุตสาหะ และมีสติปัญญาอันชาญฉลาดในการเรียนรู้วิชาต่างๆ จนเป็นที่รักใคร่ของอาจารย์ครูสอนเป็นอันมาก ความแตกต่างที่ผิดไปจากวิสัยของเด็กนี่เอง ทำให้สมภารเจ้าวัดเล็งเห็นว่า ถ้าเด็กคนนี้มีโอกาสบวชอยู่ในพุทธศาสนาแล้ว ต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นกำลังอันสำคัญแก่ศาสนาไม่ใช่น้อย ด้วยเหตุนี้เอง ท่านสมภารเจ้าวัดจึงจัดแจงให้เด็กชายแก้วได้บรรพชาเป็นสามเณรแก้วตั้งแต่นั้นมา เมื่อท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้ว ท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย จนมีความรู้ความสามารถเป็นอย่างดี ครั้นเมื่ออายุครบบวชแล้ว ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา อาศัยที่ท่านมีความเพียร ความอดทนเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว ท่านจึงมีความสนใจที่จะศึกษา ค้นคว้าคำสอนในพระพุทธศาสนาให้แตกฉานยิ่งขึ้น จึงได้เข้ามาศึกษาบาลีไวยากรณ์ ซึ่งตามภาษาโบราณเรียกกันว่า เรียนหนังสือใหญ่ ที่กรุงเทพจนมีความรู้ความสามารถเป็นอย่างยิ่ง เมื่อท่านได้ศึกษาพระพุทธศาสนาจนแตกฉาน จนมีความรู้ความเข้าใจดีแล้ว อาศัยความที่ท่านเป็นผู้มีคุณธรรมสูงมาตั้งแต่วัยเด็ก ประกอบกับท่านได้ศึกษาหลักธรรมในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าอย่างกว้างขวาง เมื่อมีวิชาความรู้พอที่จะแนะนำสั่งสอนผู้อื่นได้แล้ว ท่านจึงตั้งใจจะจาริกแสวงบุญโดยเผยแพร่พระพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข เพื่ออนุเคราะห์แก่ชาวโลกเป็นอันมาก เพื่อแบ่งส่วนกุศล ความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจในหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ในสมัยนั้นตรงกับรัชกาลที่สอง ซึ่งวงการศาสนากำลังก้าวสู่ความเสื่อม ประกอบกับลัทธิศาสนาของต่างประเทศทางฝ่ายตะวันตก ได้เข้ามาเผยแพร่วัฒนธรรมทางศาสนาอย่างมากมาย เพื่อที่จะปลูกฝังให้คนไทยลืมสัจธรรมอันแท้จริง ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การทำครั้งนั้นนับว่ามีอิทธิพลมากต่อสภาพบ้านเมืองของเราในขณะนั้น เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนั้น ถ้าหากว่าทางบ้านเมืองหรือในวงการพระศาสนา ไม่มีการตื่นตัวแล้วไซศาสนาพุทธในประเทศไทยก็คงถูกกลืนหายไปในเวลานั้นแน่ หลวงพ่อแก้วในฐานะที่ท่านมีความเมตตากรุณาเป็นที่ตั้ง ท่านจึงตกลงใจในอันที่จะประกาศสัจธรรมแก่ชาวโลก ประกอบกับท่านมีความประสงค์ที่จะท่องเที่ยวโดยการเดินธุดงค์เพื่อแสวงหาความวิเวกทางกายและใจ ดังนั้น ท่านจึงเริ่มธุดงค์ไปในที่ต่างๆ ขึ้นเหนือบ้าง ลงใต้บ้าง โดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ท่านต้องเผชิญกับความลำบากต่างๆ ถึงแม้ท่านจะต้องต่อสู้กับความหนาวเยือกเย็นของอากาศ สภาพแวดล้อมของธรรมชาติ ตลอดจนการกระทำและความคิดเห็นผิดจากทำนองคองธรรมของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ท่านจึงไม่ย่อท้อ มีจิตใจเด็ดเดี่ยว พร้อมเสมอที่จะเผชิญต่ออุปสรรคต่างๆ โดยท่านคิดว่าอุปสรรคต่างๆ เป็นเครื่องพิสูจน์กำลังใจว่าจะท้อถอยหรือไม่ ท่านอาศัยความเมตตากรุณาที่ท่านเจริญเป็นนิจ กลับทั้งท่านมีหลักธรรมของพระพุทธองค์เป็นอาวุธ คือธรรมาวุธ พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายให้ลุล่วงไปด้วยดีตลอดมา คุณธรรมหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อแก้วเป็นพระที่มีคุณธรรมสูง มีคุณธรรมเป็นพระเวทมนต์ คาถาขลังและศักดิ์สิทธิ์ ท่านตั้งอยู่ในพรหมวิหารธรรม มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เป็นภาคพื้นในจิตใจของท่าน จิตใจของท่านเปี่ยมไปด้วยความรัก ความสงสารในสัตว์โลก พลอยยินดีด้วยเมื่อเห็นเขาได้ดี วางใจเป็นกลาง ไม่ดีใจและไม่เสียใจ เมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติ อาศัยความที่ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาจิตสูงเช่นนี้ ท่านจึงชอบสร้างพระเป็นรูปพระปิดตา เพราะพระปิดตาแบบนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งการไม่ดูไม่มองอะไร คือไม่เพ่งโทษและหาโทษผู้อื่น ตั้งความเมตตาและกรุณาเที่ยงตรงต่อมนุษย์และสัตว์อื่นเสมอกันหมด ดุจดังพื้นแผ่นดินที่มั่นคง ไม่ยินดียินร้ายในของหอมและของเหม็นที่พวกมนุษย์ทิ้งลงแผ่นดิน ฉะนั้นหลวงพ่อแก้วท่านวางจิตเป็นกลาง ไม่รักคนนี้เกลียดคนนั้นหรือชังคนโน้น ไม่ปรารถนาให้ใครเดือดร้อนเพราะท่าน ท่านถือหลักว่าใครใคร่ลาภจงได้ลาภ ใครใคร่บุญจงได้บุญ วิธีสร้างผงของหลวงพ่อแก้ว การสร้างพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนั้นก็ไม่มีอะไรมากนัก โดยปกติแล้ว หลวงพ่อแก้วท่านเป็นผู้มีอุปนิสัยละเอียดรอบคอบเป็นปกติ ท่านเป็นผู้เห็นการไกล คือในขณะที่ท่านสอนบาลีไวยากรณ์อยู่นั้น ท่านก็ได้เก็บเอาผงที่ลบจากอักขระเอาไว้ เพราะการสอนหนังสือในสมัยนั้นจะต้องเขียนลบตัวอักษรบนกระดานดำจริงๆ และนิยมกันว่า ผงอักขระที่ลบจากการเรียนภาษาบาลี ซึ่งเขียนเป็นภาษาขอมที่มีความขลังและศักดิ์สิทธิ์ แล้วท่านก็จะนำมาผสมกับผงพุทธคุณ หรือผงมหาราช เป็นต้น เมื่อเอาผงดินสอและพุทธคุณมารวมกันเข้าแล้ว ท่านก็เอาเกสรดอกไม้ต่างๆ ใบไม้ เปลือกไม้ และเนื้อไม้ มาบดให้ละเอียดเป็นผง แล้วจึงนำผงผสมกับผงอักขระ เอาน้ำมันข้าวมาคะเคล้ากับผง เพื่อทำให้เหนียวจนได้หล่อเป็นรูปพระ การผสมผงเพื่อการสร้างเป็นรูปพระของหลวงพ่อแก้วนั้น ท่านเอาผงพุทธคุณพระกับผงดินสอที่เขียนอักขระบนกระดานดำ เอาผงทั้งสองอย่างนั้นมาผสมเข้ากันแล้ว เอาใบไม้ที่เรียกกันว่าใบไม่รู้นอนต่างชนิด เช่น ยอดสวาท เอาเกสรดอกไม้บ้าง มาบดให้เป็นผงละเอียด ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันด้วยดีแล้ว จึงเอาน้ำข้าวเหนียวมาผสมทำให้เหนียว จึงเอากดลงในแม่พิมพ์ ก็สำเร็จเป็นองค์พระ อันหนึ่ง ชีวประวัติของหลวงพ่อแก้ว อดีตเจ้าวาดวัดเครือวัลย์จังหวัดชลบุรีนี้ อาจจะไม่ตรงกับท่านที่เคยได้ยินได้ฟังมา เพราะประวัติของท่านอาจมีผู้จำมาคลาดเคลื่อน ซึ่งมีความผิดแปลกกันไปต่างๆ ตามที่ตนเข้าใจ แต่อย่างไรก็ตาม พุทธคุณที่ได้เล่าขานสืบทอดกันมา เกี่ยวกับวัตถุมงคลที่ท่านสร้าง ก็ได้แก่ ทางด้านเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย พุทธคุณครอบจักรวาล